พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
บุญใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดสองคอน ตำบลหนองตะไก้ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ห่างจากทางหลวงสาย ยี่สิบสี่ ประมาณ สอง กิโลเมตร ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดการวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ทำพิธีสวดถอน ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีมหาพุทธาภิเษก ปลุกเสกโดยเกจิดังเมืองโคราช ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที พิธีเปิดงาน ช่วงค่ำคืนชมลิเกศรรักเพชรวิเชียร ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชมลูกทุ่งหมอลำวงใหญ่ ประถมบันเทิงศิลป์ปะทะมวยมันมัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชมลิเกดัง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชมหมอลำวงใหญ่ใจเกินร้อย บอยสิริชัย ควงแขนแอนอรดี ปะทะมวยมันมัน ยี่สิบเก้า ธันวาคม ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชมลิเกดัง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ชมลูกทุ่งสุดแสนมนแคนแก่นคูน ปะทะมวยมันมัน หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชมลิเก สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชมหมอลำเสียงเด็ดเพชรลำเพลิน ปะทะมวยมันมัน สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา พิธีตัดหวายลูกนิมิต บัตรชมหมอลำคอนเสิร์ต อย่าทิ้ง ลุ้นจับรางวัลใหญ่ทุกคืน โชคชั้นที่หนึ่งมีสี่รางวัล รางวัลที่หนึ่งตู้เย็นหนึ่งเครื่อง รางวัลที่สองทีวีจอแบน สามสิบสอง นิ้วหนึ่งเครื่อง รางวัลที่สามรถจักรยานหนึ่งคัน รางวัลที่สี่หม้อหุงข้าวไฟฟ้าหนึ่งลูก รางวัลชั้นที่สองท่านใดได้รับใบปลิวที่ทางวัดแจก ท่านสามารถนำมารับรางวัลเป็นพระหลวงพ่อพุทธโสธรหนึ่งองค์ ซึ่งทางวัดสองคอนทำขึ้นมาเป็นที่แรกและที่เดียวเท่านั้น พระครูมงคลประสิทธิ์เจ้าคณะตำบลหนองตะไก้ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์คุณอำนาจทองประยูนประธานจัดงานฝ่ายฆราวาสติดต่อสอบถามจองมีดตัดหวายเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอุปสมบทนาคหมู่ได้ที่พระรัศมีปุริตัดศรีโลเจ้าอาวาสโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก สี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ผู้ใหญ่สมชัยนินรัตน์โทร ศูนย์ แปด สอง แปด หก เจ็ด สี่ หก ศูนย์ เก้า คุณอำนาจทองประยูนโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า ผู้มีจิตศรัทธาที่มาไม่ได้สนใจจะร่วมสร้างบุญใหญ่ร่วมปิดทองฝังลูกนิมิตครั้งนี้ขอเชิญร่วมกันโอนเงินเข้าบัญชีกองบุญของวัดสองคอนได้เลยหมายเลขบัญชี ห้า ห้า เก้า สี่ สาม สี่ สี่ เก้า เจ็ด เก้า ธนาคารกรุงเทพสาขาสูงเนิน ผู้ที่โอนเงินเข้าบัญชีทางวัดส่งชื่อรายละเอียดจำนวนเงินมาได้ที่ไลน์ของเฮียหน่วยแอดชลบุรีสองประธานสร้างอุโบสถและสอบถามสั่งจองพื้นที่ร้านค้าได้อย่าลืมอย่าพลาดเที่ยวปีใหม่ได้กุศลแรงบุญใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่วัดสองคอนตำบลหนองตะไก้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมากุศลส่งเพิ่มพูนได้บุญมหาศาล